สิบคืนสุดท้ายของเดือนอันประเสริฐกำลังย่างกรายเข้ามาแล้วพี่น้องเรากำลังหลับไหลอยู่หรือเปล่า หนึ่งปีมีหนึ่งเดือนในหนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้งกับการแสวงหาค่ำคืนแห่งไลลาตุลกอดร์ คืนที่ผลบุญถูกบันทึกอย่างทวีคูณดังที่อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ว่า
ليلة القدر خير من ألف شهر.
คืนอันกอดนั้นดีกว่า หนึ่งพัน เดือน ฉะนั้นเรามาร่วมกันใช้เวลาในสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนให้เป็นสิบคืนที่มีค่ามากที่สุด ยะฮติกาฟ ยะฮติกาฟในมัสยิด อ่านดุอานี้ให้มากๆ อัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูวุนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนี ค้นหาค่ำคืนแห่งไลลาตุลกอดร์ ลิสต์รายการดุอาและขออย่างสม่ำเสมอ เตรียมตัวละหมาดในยามค่ำคืน งดติดโทรศัพท์อย่าติดโซเชียล อดทนต่อการทดสอบให้มากๆ บริจาคให้มากๆ อ่านกุรอานและศึกษาพร้อมความหมาย ชักชวนให้คนอื่นให้กระทำแต่ความดี สิบข้อนี้อาจไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะทำแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของคุณ อย่าลืมว่าสิบคืนสุดท้ายมาแล้ว นั่นหมายความว่าเดือนอันประเสริฐนี้กำลังจะจากเราไป และอีกเนิ่นนานเหลือเกินที่เดือนอันประเสริฐนี้จะกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่ง และเราก็ไม่ทราบอีกว่าในเดือนรอมฎอนครั้งต่อไปเราจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่า สิบคืนสุดท้ายเป็นการบอกลาของเดือนรอมฎอนแล้ว อย่าเป็นผู้ที่ขาดทุนอย่าปล่อยให้เดือนนี้จากไปโดยที่เรายังไม่ได้อะไรเลย